สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องพังน้องส้มเช่นเคยนะครับผม วันนี้ ก็ได้พา สาวตุ้ยนุ้ยนะครับผมพังน้องส้มนะครับ ได้มากินตอต่อข้าวนะครับผม วันนี้เพิ่งเกี่ยวเสร็จเลยนะครับผม สดๆเลยนะครับ หอมมากๆนะครับผมข้าวหอมมะลินะครับผม เกี่ยวออกสดๆร้อนๆนะครับ นานๆจะได้กินครั้งนะครับผม ปีละครั้งนะครับผม อากาศก็ หนาวๆครับผมเย็นๆนะครับผมลมหนาวมาแล้ว รอบๆนะครับผมเพิ่งเกี่ยวข้าวเลยนะครับผม กำลังเร่งเก็บเกี่ยวนะครับผม ข้าวก็เป็นทุ่งนาสีทองแล้วนะครับ จากเขียวๆก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีทองแล้วทุ่งนานะครับผม ก็ได้ พา สาวอ้วนนะครับผม มากินตอข้าวนะครับผมตอข้าว เป็นเฟียงก็มีนะครับผม เดินไปไหนเนาะ กินให้เต็มที่ไปเลยครับผม <coughs> สวยนะครับผม ก็จะมีน้ำนะครับผมในนาข้าวนะครับผม เพราะว่า ฝนตกน้ำก็เยอะนะครับผมน้ำก็ขึ้นนะครับผมแต่ว่าอยู่ แถวนี้นะครับผมน้ำก็จะไม่ท่วมนะครับผมจะเป็นน้ำตามฤดูกาลนะครับผมเป็นน้ำฝนธรรมชาตินะครับ สาวอ้วนของเรานะครับผมถูกใจสิ่งนี้นะครับผม ชอบนะครับผม เวลาหิวก็ได้กินตลอดนะครับผมแต่ก็กินทั้งวันนะครับผมถ้าปลูกแบบนี้นะครับผม ดมหาแล้วก็กินนะครับผม โอ้โห คงหารวงข้าวนะครับผม ไม่มีล็อกเขาเกี่ยวออกหมดแล้ว ไปจกหาจกหาดมหานะครับผม หารวงข้าวนะ เอาพังน้องส้มสวัสดีจ้าก่อนเร็ว ใจสวยเร็ว จ้า ใจสวยอู้เสียงไงใจสวยเร็ว จ้า กินอยู่นะครับผม สาวร่างใหญ่นะครับผม พังน้องส้ม ดูมือนะครับผม คำใหญ่มากเลยนะครับ คงหารวงข้าวหารวงข้าว ดมหาแล้ว ไม่มีหรอกเขาเกี่ยวหมดแล้ว ใจสวยเร็วขอบคุณจ้ากันเร็ว เอาสวัสดีจ้ากัน ใจสวยเร็วจ้าโอ้ นะครับจะเดินหารวงนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องส้มของเราด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามกดสับตะไคร้กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ